เอาละครับ ตอนนี้ก็มีรายการถากหนังนะครับ กำลังถ่ายทำนะครับ นี่คือการถากหนังนะครับ หนังแท้ๆ ครับ
นี่แหละ
200% นี่
ไม่มีแล้ว
เบิ่งเบิ่งครับ เบิ่งเบิ่ง นี่ใส่มีดด้วยครับ มีดก็ต้องเข้าเป็นพิเศษนะครับ เนี่ย ชุบ โอ้ย จอมยุทธด้วยเนี่ย อุ่น เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆ
จะลำบากแฮงบ่
โอ้ย เป็นจะได้ครับ แสดงความคิดเห็นมาเบิ่งครับ มันลำบากส่ำใดนี่เบิ่งครับนี่ นี่หม่องลับมีดเพิ่นครับนี่ นี่หม่องลับมีดเพิ่น
ก็เอาวะ
<laughs> นี่แหละครับ เบิ่ง โอ้ย หม่องลับมีดครับ
ก็ลูกหลานเขาก็บ่เอาแล้ว
แม่น ชุดนี้เป็น